สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปั่นจะพาทุกคนไปมอบกรมธรรม์ของลูกค้ากัน มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไง วันก่อนนะคะ ปั่นก็ไปรับกรมธรรม์ที่ตึกวันนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบปั่นก็จะเช็คข้อมูลรายละเอียด แล้วก็สรุปกรมธรรม์ให้ลูกค้ารายบุคคลเลย ว่ามีการคุ้มครองและมีข้อยกเว้นอะไรบ้าง อย่างลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็จะมีประกันสุขภาพเหมาจ่าย 5 ล้าน มีประกันโรคร้ายแรงทุน 500,000 มีค่าชดเชยรายได้ 1,000 บาทต่อวัน และที่สำคัญมีส่วนลด Vitality ด้วยนะ และเล่มต่อมาเป็นเล่มประกันอุบัติเหตุ เชื่อไหมว่าตัวเนี้ยจ่ายเพียงแค่หลักพันต่อปีเอง สรุปกรมธรรม์เสร็จแล้วก็แล้วถึงเวลาเดินทางไปหาลูกค้ากันค่ะ วันนี้นัดลูกค้าที่ทองหล่อ ส่วนตัวปั่นชอบเดินทาง BTS มากๆ เพราะว่ารถไม่ติดกินข้าวกับลูกค้าชิลๆสักครู่ ลูกค้าแนะนำมานะคะ ซึ่งก็อร่อยจริง ๆ ด้วย เมนูกันตายสุดๆ และสุดท้ายนี้ก็ได้มอบกรมธรรม์ให้ลูกค้าเรียบร้อย จริงๆ ลูกค้าเคสนี้เคยมีประวัติที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของโรคกระเพาะและเส้นประสาทอักเสบ แต่โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ AIA ยังให้ความคุ้มครองในส่วนอื่นๆ เพียงแต่ยกเว้นในส่วนที่เป็นมาก่อนทำประกัน ถ้าวันนี้ยังแข็งแรงอยู่ก็แนะนำให้รีบทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายติดไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ เพราะในอนาคตหากเกิดเรื่องแย่ๆ ถึงเวลาจะแก้ไม่ทัน คนเราจะตัดสินใจทำประกันอยู่แค่ 2 วิ วิแรกคือวิกฤต ตอนเกิดเหตุแล้วค่อยมาแก้ กับวิที่ 2 คือวิสัยทัศน์ มองเห็นว่าอนาคตหากเกิดเหตุ แต่ได้วางแผนรับมือไว้แล้วเรียบร้อย เพราะการทำประกันตอนที่มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนที่ใช้แล้วไม่มีนะคะ วันนี้ทำเร็วไป 1 ปี ดีกว่าทำช้าไป 1 วัน เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ